สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า วันนี้กินตำหมากถั่วจ้า ตำหมากถั่ว ผักสะแงงนา แล้วก็หมากกะเสก เม็ดกระถินนั่นแหละ ผักสะแงงนา คน คนไทยเขาเอิ้นว่าหยังบ่ฮู้คือกัน บ้านเราเอิ้นผักสะแงงนาเนาะ กินกันเลยจ้า ใช้มือ อ่า แล้วก็มีปลาหมึกแห้งทอด ปลาหมึกทอด หอม หากระทอดแล้วใหม่ๆ อ่ะ ชิม จิ้มนิดๆนะลูกกลัวเผ็ดก็
อืมชอบหลาย
ไออยู่ ไอที่กินนี่มีแต่ของไอไองั้น <laughs> กระถินนี้ ไอจิ้มน้อยๆถ้ากลัวเผ็ด อืม ไปเอาในถุงมาไปลูกปะ อยู่ข้างนอก
จ้ะ
อย่างนี้ อันนี้มันเปื้อนแล้ว เปื้อนน้ำตำถั่ว ในถุงไม่เปื้อนอ่ะ
แม่แม่เป็นผมนะ
อืม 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 กินอย่างนี้ ตรงนี้มัน
คนละสิบห้าบาท
ตรงนี้มันเปื้อน
ลำบากมากเลยคนละสิบห้าบาท
แกะได้ปะ
แกะได้อยู่ไหม
แกะไม่ได้ไปเอากรรไกรตัด
เอาเอาอ่าเรียบร้อย
อืม ก็จกกินในนั้นแหละ เพราะตรงนี้อ่ะ
แต่เห็นเยอะเลย
ถ้าใช้ ถ้าใช้มือหนูมันจะเปื้อนอืมปลาหมึก หอม ทอดมาใหม่ๆ อืมอืม
ทุกคนหนูมีอะไรบอก แม่มีเขากวางเหมือนหนู
กินครับ เผ็ดเปล่า
ไม่เผ็ด
มันจะเผ็ดหน่อยๆอ่ะ คลิปตำแม่เอาลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะ คลิปตำถั่ว พริกสิบสองเม็ด พริกสด แสงเป็นยังวะ จะชัดยังไม่ชัด อืม
ไม่รู้เด้อ
อืมมืดแล้ว
นะสว่าง
อืม
สว่างขึ้นไหม แล้วก็มืดอีกค่ะดู
กินกัน ผักสะแงงนา อืม รู้ละ แดด
รู้เลยเหรอ
ไอ้ให้มันมืดๆกับสว่างนะ พอแดดมันบดลง มันก็จะ อ่ะพอแดดมันนี่พอแดดมันลงมันก็ เกี่ยวกับแดดเกี่ยวกับแสงอ่ะมีมีแดดก็มี
อืม
โว้ย ไม่เผ็ดเหรออิว เผ็ดกินปลาหมึกเอา
อยากกิน
เผ็ดหรือเปล่า
ไม่เผ็ดมากแค่หิวน้ำเฉย อยากกิน
จิ้มนิดเดียวจิ้มเยอะ ไม่เผ็ดยังไง สิบสองเม็ด ต้องเผ็ดอยู่แล้วอ่ะ เขาคุยอะไรเหรอ
ของตึก
อืมอืม
เดี๋ยวจะซื้อตึกข้างๆอีกมันมีตึกขายอยู่ตึกหนึ่ง
ตึกข้างๆตรงไหน
ตรงซอยกับป๋า บอกถ้าไม่แพงเดี๋ยวจะซื้อโอ้
ตรง ตรงข้าม
อืม
ใช่ไหมไอ้
ใช่
ตรงบ้านห้องหนึ่ง
อืม
มีด้วยเหรอตึกขาย
มีอยู่
ตึกเช่าเหรอ
ตึกเช่า
เขาเขาจะเซ้งต่อ
ขาย
เขาจะขายต่อ อืมก็แล้วแต่แก
สู้หรือเปล่า
เผ็ดไปกินข้าวอย่างเงี้ยอร่อย แก้เผ็ด
อือฮึ
ปลาหมึก กัดน้อยๆ เอาไหม ลองไหมจิ้มน้ำไหมลองกิน
อ๋อ
อ่ะใบหนึ่งอ่ะ ใบเล็กอ่ะ กินผักสะแงงครั้งแรก ใบน้อยอ่ะจิ้มก่อน
อืม
จิ้มปุ๊บอืม แล้วนี่กินแล้วก็เอากระถินใส่ ลูกอีสาน ลูกอีสานขนาดแท้ ผักคะดิบนี่มากคักเลย ชะอมดิบ ชอบ
ก็ชอบนะเนาะ
อร่อย ต้มก็อร่อยกินดิบก็อร่อย ลูกอีสานขนาดแท้
ชอบกินชะอมนะเนาะ
ไม่ซื้อมา
เอาไม่ซื้อมา
ซื้อกระถินมา
อืม
ไม่ซื้อกระถินมาไม่เอาเลยไม่ซื้อเอาชะอมมา เอาสิอยากอย่างไรเธอเหม็นๆน่ะ ฉันพี่พึก คือค่ะ บุเพชรบอก
บอ บอเคย
กินเสร็จแล้วก็เห่าใช่พ่อมึง ไออยู่แม่เป็นไอ ยังไม่หาย
ยังไม่หายเหมือนกัน
จะอยาก ทั้งปลาหมึกทั้งนี่ เอาชิม
แม่ยิ่งไม่สบายอยู่ก็ไม่สบายกินอยากกิน โอ้ยเมื่อย
เอาขึ้นมาจิ้ม
อ่า
เดี๋ยว
ไม่ไหว
แม่จะไปละสิบนาทีกว่าละ
อ่ะ สิบเจ็ดนาทีแล้วสิบแปดนาทีแล้ว
อืม
ยี่สิบนาทียี่สิบเอ็ดนาที
สิบเอ็ดนาที
อืมเรียกกี่นาทีแล้ว
ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้สวัสดี
อืม
อ่ะคำหนึ่งอืม ไปแล้วจ้า แม่มาทักทายช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้าอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ